ถึงรุ่นน้อง นุศรา โพสต์หลังไดมอนด์ฟู้ดชวดแชมป์สโมสรหญิงเอเชีย ภายหลังจากที่ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สตัวแทนสโมสรจากไทยแพ้ให้กับสปอร์ตเซ็นเตอร์วันทีมจากเวียดนามจนพลาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 ไปอย่างน่าเสียดาย โดยรูปเกมในช่วงแรกเป็นทางฝั่งสาวไทยที่ทำได้ดีกว่าออกนำไปก่อนถึง 2-0 เซตแต่สุดท้ายมาพลาดท่าแพ้ไปแบบสุดช้ำ 2-3 เซตทำได้ดีที่สุดแค่ตำแหน่งรองแชมป์สโมสรหญิงเอเชีย ล่าสุด ซาร่า นุศราต้อมคำกัปตันทีมได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ถึงลูกทีมของเธอที่ต้องพบกับความผิดหวังในครั้งนี้ว่า ขอบคุณทุกคนที่สู้ด้วยกันมาตลอด พี่รู้ว่าทุกคนเหนื่อยและพยายามเต็มที่แล้ว วันนี้อาจจะไม่สำเร็จดั่งใจหวังแต่ขอให้ทุกคนได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดต่างๆเพื่อกลับมาพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นรักนักตบลูกยางสาวให้กำลังใจรุ่นน้อง สำหรับนุศราต้อมคำสามารถคว้าตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมในการแข่งขันครั้งนี้ขณะที่ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สคว้าอันดับ 2 ถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดในการผ่านเข้ามาเล่นในรายการนี้ 2 ครั้งที่ผ่านมาโดยหนก่อนคว้าอันดับที่ 3 ของรายการเมื่อปี 2022